แยกหน้าที่พอแยกหน้าที่หมดแล้วปุ๊บมันต้องทำเพลงก่อน
ไม่แต่ในยุคแรกอ่ะมันจะมาเป็นเนื้อพรหมดเลยแต่ในยุคหลังอ่ะ
เฮ้ย
เหี้ย
อืม
เหี้ย
การทำงานวันนี้เราถอยหลังไกลมาก อยากรู้อยากรู้ โดนจนได้
มาเทสกล้องนะครับได้เรื่องเลย ตามในคลิปเลย คือเราก็ไม่เห็นนะครับเราไม่ใช่ไม่เห็นหรอกเราเห็นแล้วแต่เราเขาไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวผมก็ไม่รู้นะว่าเขาจะเลี้ยวซ้ายแล้วเขาเราวิ่งมาจากทางนี้กันใช่ไหมล่ะ เนี่ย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 แล้วเขาเลี้ยวซ้ายแล้วเขาไม่เขาเปิดไฟเลี้ยวตอนที่มันออกไปแล้วไงเพราะเรามาครึ่งลำแล้วเราไม่เห็นไง แล้วก็เลี้ยวไปไม่เป็นไรครับเรื่องเล็ก หน่อยเดียว รถยังวิ่งได้เป็นปกติ แต่ว่าน่าจะยาวน่าจะเคลมเยอะ กันชนผมไม่ได้บิดนะมันโดนสีรถเฉยๆ ไม่โดนกันชนด้วยเนี่ยอ๋อชิ้นนี้นี่โดนกันชนชิ้นนี้ แล้วก็โดน ซุ้มล้อสองชิ้น
ยังดีที่แบบซุ้มล้อมันนี่หน่อย
อย่างที่บอกอ่ะดีที่เขาเบรกอ่ะถ้าเขาไม่เบรกเขาลูดไปนะเนี่ยหน้าเนี่ยไปทั้งหน้าเลย โชคดีที่เขาเบรก อืม ครั้งแรกของผมเหมือนกันนะ ที่โดน
เรามาดูเหตุการณ์กันครับผมไม่ได้วิ่งไปแทรกแล้วโดนเบียดนะครับ เลนเนี้ยมันเป็นเลนตรงดูที่พื้นถนนเห็นไหม มันเป็นเลนตรงนะครับมันไม่ใช่เลนเลี้ยวซ้ายนะผมว่าเข้าใจแหละว่าเขาตีซ้ายสองเลนแต่เนี่ยเขาไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวซ้ายถ้าเขาเปิดไฟเลี้ยวซ้ายผมจะจอดแล้วให้เขาไปเลยนะครับ ผมก็คิดว่าเขาจะเลี้ยวขวาเนี่ยพี่เขาก็เลยเบียดแต่ผมอย่างที่ผมบอกอ่ะผมโชคดีนะที่พี่เขาเบรกนะถ้าพี่เขาไม่เบรกผมปีใหม่ไม่ได้ไปไหนแล้วล่ะรถคงต้องเข้าอู่ยาวอะครับ ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่แต่ผมพูดตรงๆเลยนะถ้าผมเอะใจสักนิดนึงว่าเขาจะเลี้ยวนะแล้วผมไม่แทรกเข้ามามันก็ไม่ชนแหละ นะครับเพราะฉะนั้นขับรถนะมีสตินะครับ
มันมันต้องถอยทั้งคู่ไหมอ่ะ ที่เราต้องถอยเราต้องถอยทั้งคู่ไหมมันมันดันอยู่ไง
ปัญหาที่สองครับเอารถออกยังไงเออมันเบียดกันอยู่ตอนแรกพี่ก็บอกให้ผมถอยคือพวงมาลัยผมก็หมุนไม่ได้นะเพราะล้อมันดันกันอยู่ ผมก็เลยตัดสินใจเดี๋ยวให้ถอยพร้อมกันตอนแรกพี่ก็บอกว่าถ้าเขาถอยคันเดียวอ่ะมันจะลูดเราอีกชั้นหนึ่งนะผมเลยบอกอ่ะเดี๋ยวเราถอยพร้อมกันทั้งคู่แล้วก็ไหลกลับพร้อมกันมันน่าจะได้อยู่นะ ที่มามีอุบัติเหตุกันตอนนี้นะครับพอดีว่าแฟนผมเขาไปกินเลี้ยงแล้วผมก็เอา รถเนี่ย ขับมารับเขาตอนเที่ยงคืนเนี่ยนะครับ เรื่องของเรื่องที่มารับเนี่ยคือผมมาได้กล้องมาจาก HP นะครับเป็นรุ่นใหม่ เอฟ สี่เก้าเก้า นะครับแต่ในคลิปเนี่ยเป็น สี่เก้าหนึ่ง เพราะตัว สี่เก้าเก้า ผมอ่ะน่าจะสั่งหยุดไว้นะครับคือผมกลัวไฟล์วิดีโอมันหายแหละผมก็เลยสั่งกล้องหยุดไว้ก่อนโชคดีนะครับเพื่อนแฟนก็อยู่ด้วยคือมาด้วยกันสองคันก็นั่งเป็นผู้ประสบภัยกันทั้งคู่นะครับก็เลยอ่ะนั่งรอกันคือผมเป็นฝ่ายถูกแหละ นะแล้วก็เอารถไปเคลมอะไรก็ว่ากันไปโชคดีนะครับที่มันเป็นน้อยมันไม่ได้เป็นเยอะนะไม่งั้นก็อย่างที่บอกอะปีใหม่ไม่ได้ไปไหนหรอกไม่มีรถใช้นะครับต้นคลิปเป็น เอฟ สี่เก้าเก้า นะแต่ตัว สี่เก้าเก้า ผมอะน่าจะหยุดไว้ภาพ ช่วงนี้เลยไม่มีครับตอนนี้ก็เลยเป็นภาพของ สี่เก้าหนึ่ง มา ผมว่าตั้งใจมาถ่ายคลิปนะครับก็คือเอารถอะมาถ่ายคลิปเพื่อที่จะดูนะครับว่ากล้อง เอฟ สี่เก้าเก้า hp อ่ะมัน ไฟล์ โฟร์ เค มันชัดแค่ไหนนะนี่ได้ใช้งานเลย <laughs> เวลาในกล้องนะครับเที่ยงคืนสามสิบเก้านาทีนะครับประกันฝั่งผมมาตอนตีหนึ่งสิบห้ามั้งประมาณครึ่งชั่วโมงหน่อยๆก็ถึงแล้วแต่รอประกันฝั่งคู่กรณีตีสามกว่าครับกว่าเขาจะมาประกันเราก็ดูแลดีนะครับผมใช้กรุงเทพประกันภัยนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผมเอารถไปเคลมกันเดี๋ยวยังไม่ได้ทำเดี๋ยวผมนัดเข้าไปทำตอนปีใหม่นะแล้วก็เอารถไปขัดทรงขัดสีออกนะขับสีแดงๆติดหน้า ไอ้ กันชนแล้วมันเขินๆยังไงไม่รู้ก็เลยเอาไปเข้าร้านประจำเราครับแม็กคาแคร์ครับมาไปรับชมกันต่อครับ หลังจากที่ชนมาเมื่อวันศุกร์นะครับวันนี้วันจันทร์นะ เราจะเอารถไปเข้าเคลมนะครับครั้งแรกของผมเหมือนกันเดี๋ยวเราจะพาไปดูอู่ที่ผมจะไปเข้านะ เขาเขียนมามีเนี่ยมี กันชนมีสเกิร์ตมีแก้มแก้มก็บุบ แล้วมีแผลนี้นะแล้วผมเพิ่งเห็นมันมีแผลที่ล้อด้วยเขาบอกว่าบอกได้แล้วก็กระจกมองข้าง กระจกมองข้างก็โดน นะครับแล้วปัญหาคือไงรู้ไหมปัญหาคือไอ้ครอบรุ่นนี้แม่งไม่มีแล้วด้วยหายากมาก อาจจะต้องถอดครอบอันนี้ไปใส่กระจกอันใหม่ยังไม่รู้เขาจะเคลมยังไงให้นะอ่ะไปเราไปกันผมจะไปอู่ชื่ออู่ธวัชชัยนะครับอยู่ใกล้บ้าน ผมจะบอกว่า ทำสีอ่ะ คือเราเข้าใจแหละเราไปดูโซเชียล เอ่อร้านนี้ทำสีดีอย่างนั้นอย่างนี้แต่ถ้าคุณถ้าอ่ะพูดง่ายอย่างผมอะผมอยู่ศรีราชาอย่างเงี้ย ศรีราชาตรงที่ผมอยู่คือนาพร้าว แถวเนี้ยอู่ทำสีเพียบเลยเก้ากิโลก็มี นะฝั่ง หนองยายบู่ก็มีแต่ผมเลือกอู่ธวัชชัยเพราะหนึ่งเลยมันใกล้บ้านเราขี่มอเตอร์ไซค์ไปดูรถเราได้เลยไง นะ มันใกล้ถามว่าดีไหมผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะผมก็ไม่เคยเอารถไปทำสีเหมือนกันอันนี้ก็ครั้งแรกเหมือนกันที่ผมเอารถเข้าไปเคลมนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูกันเดี๋ยวถ้าเขาทำออกมาดีโอเคก็โอเค แล้วก็เดี๋ยวเรา เดี๋ยวผมจะ ถามเขาก่อนว่าเขาให้เราถ่ายคลิปไหมตอนที่เราเอารถเข้าถ้าเขาให้ถ่ายคลิปเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปที่อู่เขานะแต่ถ้าเขาไม่ให้ถ้าเขาไม่ให้ถ่ายก็ไม่ถ่ายนะ เอางี้ตามนั้นนะเนี่ยครับตรงเนี้ยเขาเรียกซอยนาพร้าว เอาเลี้ยวเข้าซอยนาพร้าวไปเลย นะครับออกจากร้านผมมานิดนึงแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าซอยนาพร้าวไป ฮึบ โชคดีนะโชคดีที่พี่รถใหญ่แกไม่ลากไปต่อนะถ้าแกลากไปต่อผม คงรถผมคงเละอ่ะ ดีนะที่แกเบรก
โชคดีที่แกได้ยินเสียงแตรผมไม่งั้นนะเรียบร้อย อุบัติเหตุครับไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอกแต่ว่าเกิดขึ้นแล้วก็ต้อง ทำไปโชคดีที่เรามีประกันผมใช้กรุงเทพประกันภัยนะครับปหนึ่งประกันชั้นหนึ่งตอนแรกผมจะเปลี่ยนเป็นชั้นสอง เอ่อที่บ้านผมเขาถามว่า ถ้าเปลี่ยนเป็นชั้นสองแล้วอ่ะแล้วถ้าเกิดว่าขับขับอยู่ง่วงแล้วตกข้างทางไปใครจะรับผิดชอบ เพราะว่าชั้นสองอ่ะมันต้องมีคู่กรณีใช่ไหมถ้าเราลงเองใครจะรับผิดชอบ เราก็เอออ่ะชั้นหนึ่งเหมือนเดิมก็ได้จ่ายไป จ่ายไปสองนี่เข้าปีที่สามแล้วเนี่ยเพิ่งจะได้เคลมไม่อยากเคลมหรอกไม่มีใครเขาอยากเอารถตัวเองไปเคลมหรอก จริงๆ โอเคด้านหน้านะครับเป็นโรงเรียนนาพร้าวนาพร้าววัดนาพร้าวใหม่ เขาเรียกวัดนาพร้าวเฉยๆแต่ส่วนมากตรงนี้เขาเรียกวัดนาพร้าวใหม่วัดนาพร้าวมีสองที่ นะครับนี่ อู่มันอยู่ตรงซอยขวามือ ใกล้ๆ แล้วก็อู่ช่างอิดก็จะอยู่ด้านหน้าเลยเซเว่นนี้ขึ้นไป ที่เขาทำล้อที่ผมเอารถไปใส่ ที พี เอ็ม เอส อะอู่ช่างอิดอะ เดี๋ยวนะเราต้องเลี้ยวซอยไหนวะ ซอยนี้ป่ะวะ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ซอยนี้ ซอยหน้าอู่ธวัชชัยอยู่ซอยหน้า นี่ป้ายเขาอยู่นี่เลยนี่ นี่ประกันภัยเห็นปะ ต่อประกันชำระอะไรเนี่ยเนี่ยอยู่ซอยนี้ เลี้ยวซอยไปครับ ขวามือเลยนี่เดี๋ยวเราเข้าไปนะเอาเป็นว่าอู่ธวัชชัยนี่นะเดี๋ยวผมไม่คุยถ้าเกิดว่าเขาให้ถ่ายเดี๋ยวผมถ่ายถ้าเขาไม่ให้ถ่ายผมไม่ถ่ายนะ โอเคเนาะ พี่เขากำลังเดินดูถ่ายรูปรถเอกสารเขาบอกว่าใช้ แบบขี่สำเนาทะเบียนรถสองอย่าง นะครับแล้วก็ใบเคลมใบเคลมเดี๋ยวนี้มันมาเป็นออนไลน์แล้วอยู่ในเป็น เอส เอ็ม เอส มาแล้วเราก็โหลดแล้วก็ส่งไลน์เขาแล้วเดี๋ยวเขาจัดการ ก็มันมีตรงไหนเพิ่มเติมนะครับตอนที่มันชนอ่ะผมชนตอนกลางคืน มันมองไม่เห็นมันมีรอยตรงแม็กอีกคุยกับประกันได้ทางอู่ทางเอ้ยไม่คุยกับประกันคุยกับอู่ได้ผมโทรคุยที่ประกันแล้วประกันเขาบอกว่า โทรคุยกับอู่เลยเดินมาคุยกับอู่เลยเดี๋ยวอู่เขาดูให้นะครับแล้วเดี๋ยว ค่อยนัดวันเข้ามาซ่อมอีกทีหนึ่งหลังปีใหม่ค่อยมาซ่อมนะ นี่เขาเดินดูอยู่ เนี่ยรถผม เห็นไหม เนี่ยรถเขาเต็มเลย นะครับแนะนำ นะใครจะมาซ่อมก็มาเนี่ยใกล้ๆอย่างที่ผมบอกอะใกล้บ้าน เสร็จแล้ว แป๊บเดียว คือยังไม่อะไรหรอกแค่เราแค่มาทำเรื่องอะไรยื่นเฉยๆไม่ได้มีอะไรหรอก เสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวก็รอเข้าทำสีเขาบอกว่า น่าจะสิบวันเนี่ย ผมว่าอู่เขาก็โอเคแหละ เห็นไหมผมว่าเขาได้มาตรฐานแหละมาตรฐานเขาอะอย่างที่ผมบอกหนึ่งเลยมันใกล้บ้านผม เวลามีปัญหาปุ๊บเราขี่มอเตอร์ไซค์มาดูได้เลยเราไม่ต้องรถไปทิ้งไว้ที่อื่น นะครับรถ
พบตำแหน่ง จี พี เอส แล้ว
รถคันไม่ใช่บาทสองบาทใช่ไหม ไปทิ้งทิ้งคว้างๆข้ามจังหวัดเอาไปทิ้งไว้เขาแบบที่มันออกข่าวมาอย่างนั้นอ่ะคือเข้าใจแหละว่าอ๋อถ้าอย่างนี้ต้องอู่เฉพาะหรือว่ามีรถหลายคันอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่เราแบบ มีคันเดียว เราไม่ได้มีหลายคัน นะ โอเคครับอ่ะ
ก็ประมาณนี้ กับ แผลนี้ เกือบไม่ได้เที่ยวปีใหม่แล้ว เพราะแผลนี้เลย ย้ำอีกครั้งครับอุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิด เวลาขับก็ ใช้สติดีๆผมก็สติแล้วนะผมใช้สติแล้วนะอย่างที่ผมบอกถ้าเขาเปิดไฟเลี้ยวซ้ายปุ๊บผมจะไม่มีปัญหาเลย ผมก็จะไม่เข้าไปอยู่แล้วในรูเพราะผมรู้ว่าเวลาเขาเลี้ยวอ่ะ รถมันจะต้องเบียดอยู่แล้วนะแต่ว่าหนึ่งเลยอ่ะเลนที่สองมันเป็นเลนตรง นะครับ แล้วสองเลยที่สำคัญเลยคือเขาไม่เปิดไฟเลี้ยวถ้าพี่เขาเปิดไฟเลี้ยวจะไม่มีปัญหา ผมก็เกรงใจพี่เขานะ เออเขาต้องไปรีบไปเอาตู้ขึ้นเรืออยู่ดีอ่ะแต่ยังดีนะที่เขาขึ้นตู้ขึ้นเรือก่อนแปดโมงเช้าเขาก็ยังมีเวลาอยู่ นะครับไม่ได้ไม่ได้เสียเวลาไม่แบบตู้เขายังขึ้นทันอ่ะผมก็กลัวเขาจะ โดนตกงานโดนไล่ออกโดนอะไรอย่างเงี้ยก็ก็กลัวเขาเหมือนกัน นะมาเสียเวลามาเสียเวลากับเราอะเนาะ โชคดีที่เขาเบรกเขาไม่เบรกกับผมเละปีใหม่ผมไม่ได้ไปไหนล่ะ รถคงจะต้องแบบว่าลากแหละ ดีที่เขาเบรกก็เลยเป็นนิดเดียวเราเราไปเที่ยวกันก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาเราค่อยมาทำ นะครับ โอเคครับ ใครมีอะไรอยากจะคุยทักแชทมาทักอะไรมาก็ได้ช่องทางติดต่ออยู่ด้านล่าง นะครับใครอยากจะถามอะไรเรื่องรถทักมาถามได้ นะครับยินดีให้คำตอบนะครับแล้วก็ ไหนๆก็ได้พูดแล้ว เพิ่มเติมนิดนึง อย่าคิดว่าผมไม่บอกแล้วผมกักนะ บางทีอ่ะ ผมก็ไม่รู้ <laughs> ผมพูดตรงๆพี่เนี่ยดูคลิปพี่มาเนี่ยเนี่ยพี่ทำอย่างเงี้ยอันเนี้ยต่อสายสายสายไฟสีอะไร กูไม่รู้กูจำไม่ได้ <laughs> ผมแม่งต้องไปนั่งดูคลิปอ่ะบอกเดี๋ยวแป๊บนึงขอผมนั่งดูคลิปก่อนว่าบางทีผมช้าผมติดงานอยู่ผมต้องมานั่งดูคลิปตอบอ่ะ บางทีคนบางคนเขาก็บล็อกบล็อกลงบล็อกไลน์ผมเลยผมก็อ่ะไม่เป็นไรแล้วแต่ละกันจะบล็อกก็บล็อกไปเลยเห็นผมตอบช้าหรืออะไรอย่างเงี้ย ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกอืม ลืม ผมอ่ะจุดประสงค์หลักที่ผมทำคลิปเพราะอะไรรู้ป่ะ ผมทำรถเยอะ พอผมทำรถเยอะผมก็ลืมเวลาผมจดผมก็ไม่เข้าใจ ผมก็เลยทำคลิปเอาไว้ดูเอง เวลาจะทำลงรถคันอื่นเราก็มาเปิดดูเอาทีนี้ทำคลิปเราก็เผื่อแผ่ให้คนอื่นดูด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลามาถามผมว่าพี่ต่อไฟสองเท้าเนี่ยสายไฟสีอะไรอ่ะผมไม่รู้คือแค่สีมันมีสีอะไรบ้างผมยังไม่รู้เลย นะครับตัวผมเองผมยังไม่รู้เลยว่าสายไฟที่จะต่อมันมีสีอะไรมันสีเขียวสีชมพูสีแดงสีม่วงอะไรเงี้ยผมจำไม่ได้ นะครับเข้าใจผมนิดนึง เนาะ เอาไปเคลมนะครับแล้วเราก็มาที่เดิมเอารถมาล้างกันหน่อย พี เอ็ม Car Care ครับ นะร้านน้องแม็ก เดี๋ยวจะถามดูว่ามันพอจะขัดให้มันจางลงก่อนได้ไหม ถ้ามันจางลงได้ก็ดีจะให้ขัดออกหน่อย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูรอยกันอีกทีครับก่อนที่ เดี๋ยวเขาขัดนะเดี๋ยวเราจะได้ดูว่ามันหายไปเยอะไหม นี่นะรอยนะ ประมาณนี้ อ่านะแล้วเดี๋ยวเราจะให้เขาขัดมาล้างไม่ออกหรอกเดี๋ยวเราเดี๋ยวให้เขาขัดอีกทีนึงขับรถสีมีสีแดงๆติดแล้วเขินเขินให้เขาขัดออกกันเฮ้ยใช้ได้นะเนี่ย เออเฮ้ย work work เนี่ยตรงนั้นออกหมดเลยหายเลย แต่อีอีเหลืองๆอันนี้ไม่ออกอะแม่งกินเนื้อ โอเคแล้วครับ นะหายแดงแล้วไม่เขินแล้ว ผมให้เขาเคลือบสีด้วยเลยทีเดียว กิ๊กๆใหม่ๆสวยๆนะ หายเขินหายเขิน แต่ก็เป็นแผล นะแต่ไม่แดงละจบละ เรียบร้อยแล้วรถเรา
และผู้แทนพิเศษด้านกิจการเอเชียและ
แม่งเงาวับเลยดูเขาล้างคันสีดำนี่เด็ เงาวับเลยดูเด็
สถานการณ์ความขัดแย้งไทยกัมพูชา
นะ รถผมสีขาวมันยังไม่เท่าไหร่นะสีขาวมันก็ขึ้นมันก็เงาเห็นป่ะ นี่
และได้มาคุยกับฝ่ายไทยในรายละเอียด
บางทีเราต้องการล้างละเอียดละเอียดสะอาดสะอาดเนี้ยเราก็ต้องเข้าร้านแบบนี้แหละ ให้เขาดูแลให้เรา
ความขัดแย้งในภูมิภาคนี้
ถ้าดูคลิปแล้วถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ไม่รู้ซื้ออะไรนักหนาครับหายไปพักหนึ่งมาละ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  มาละ ได้กินแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคันนี้แม่มึง คันนี้คันนี้ เฮ้ย โอ้หายนานด้วยรู้ตัวช้าแท้นู่นขำขำมาแล้วนู่นนู่น
เราไม่ได้
อะไร
ซักซ้อมหมายถึงว่าเวลาถ้ามันหลุดออกมาเนี่ยจะต้องเป็น
มีการไปเปิดรถกันเลยหลงแล้ว
แล้วเปิดเขาด้วยนะ
ใช่ครับ